ในเรื่องการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะหลายฝ่ายก็ยังคงพยายามที่จะคลี่คลายแล้วก็หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงรวมไปถึงการค้นพบข้อมูลแล้วก็หลักฐานใหม่ๆในเรื่องนี้ล่าสุดมีการค้นพบวัตถุภายในแม่น้ำเจ้าพระยาเราไปรับฟังจากหมอหมูหรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสวกันค่ะ
จากกรณีที่มีการตรวจพบแก้วไวน์ที่จมอยู่ในน้ำทำให้เกิดข้อสงสัยว่ายังสามารถตรวจลายพิมพ์นิ้วมือแฝงบนแก้วไวน์ได้อยู่หรือไม่นั้นโดยพบว่าวัตถุที่พื้นผิวเรียบเช่นกระจกแก้วน้ำหรือแก้วไวน์ต่างๆที่มีรอยประทับของลายพิมพ์นิ้วมือแฝงเมื่อมีการแช่ลงไปในแหล่งน้ำตามธรรมชาติจะยังคงสามารถตรวจลายพิมพ์นิ้วมือแฝงได้ซึ่งคุณภาพของลายพิมพ์นิ้วมือแฝงจะลดลงตามจำนวนวันที่ผ่านไปครับ สำหรับกรณีที่มีการจับวัตถุพยานโดยไม่ใส่ถุงมือนั้น ในการตรวจสามารถตรวจเปรียบเทียบกับลายพิมพ์นิ้วมือแฝงของผู้จับวัตถุพยานและตรวจคัดแยกได้ครับซึ่งยังคงตรวจลายพิมพ์นิ้วมือแฝงของผู้ที่สงสัยบนวัตถุพยานได้อยู่ครับแต่สำหรับกรณีของการปนเปื้อนนั้นคงต้องดูเป็นกรณีกรณีไปครับหากมีการปนเปื้อนอย่างมากอาจไม่สามารถตรวจได้แต่หากไม่มากก็ยังคงสามารถตรวจได้อยู่ครับซึ่งเมื่อเก็บลายพิมพ์นิ้วมือแฝงได้แล้วก็จะสามารถนำมาตรวจเปรียบเทียบกับลายพิมพ์นิ้วมือแฝงของแต่ละบุคคลที่เกี่ยวข้องว่าเป็นของใครได้บ้าง รวมถึงสามารถตรวจ ดี เอ็น เอ ได้จากลายพิมพ์นิ้วมือแฝงและจากเนื้อเยื่อริมฝีปากที่ติดบริเวณขอบปากแก้วก็จะสามารถระบุได้ว่าแก้วดังกล่าวใครเป็นผู้ใช้ในการดื่มไวน์ครับ จากกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าบาดแผลที่บริเวณขาของผู้เสียชีวิตเกิดจากการถูกขวดไวน์หรือถูกแก้วไวน์บาดนั้นว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ขอเรียนว่าในกรณีดังกล่าวนี้สามารถพิจารณาได้จากสองอย่างคือจากการตรวจสถานที่เกิดเหตุและจากการตรวจลักษณะบาดแผลครับโดยในส่วนของการตรวจสถานที่เกิดเหตุนั้นสำคัญมากครับเนื่องจากในกรณีที่สงสัยว่าถูกขวดไวน์หรือถูกแก้วไวน์บาดนั้นสถานที่เกิดเหตุควรอยู่บนเรือซึ่งในกรณีบาดแผลฉีกขาดขนาดใหญ่และลึกถึงกระดูกนั้นเลือดจะออกในปริมาณมากและจะเลอะบริเวณเรือซึ่งการล้างทำความสะอาดเรือก็ไม่สามารถลบคราบเลือดออกได้ทั้งหมดครับ แต่หากการตรวจสถานที่เกิดเหตุดังกล่าวไม่พบคราบเลือดนั่นก็แสดงว่าน่าจะเกิดเหตุในน้ำซึ่งเป็นไปได้ยากที่จะถูกขวดไวน์หรือแก้วไวน์บาดได้ครับ โดยทั้งหมดนี้สามารถแยกออกจากบาดแผลที่ถูกใบพัดเรือหรือถูกฟินบาดได้อย่างชัดเจนครับเนื่องจากบาดแผลที่ถูกใบพัดเรือหรือฟินบาดนั้นจะมีขอบบาดแผลที่ไม่เรียบและมีลักษณะลุ่งลิ่ง ดังนั้นการจะสรุปว่าบาดแผลดังกล่าวเกิดจากการถูกขวดไวน์หรือถูกแก้วไวน์บาดหรือไม่นั้นคงต้องรอดูผลการตรวจสถานที่เกิดเหตุและผลการผ่าชันสูตรศพอีกครั้งจึงจะได้คำตอบที่ชัดเจนครับ